อ่ะ
เกี่ยวค่อยเปิด ยังไม่เห็นมันขึ้น
สองคน
ไม่ ปัดขึ้นบนสุด เอออย่างนั้นมันยังไม่มา
เนี่ย
ไม่เป็นไร มีคนกี่คนแล้วล่ะ
ห้าคนแอบ
ก็ขอความเจริญในธรรมกับ ญาติธรรมทุกคนทุกท่านที่เข้ามา รับชม นะ ครูบาทรงธรรมนะก็ ก่อนอื่นก็ขอเจริญพร นะแจ้งให้กับญาติธรรมทุกคนทุกท่านได้ทราบ นะก็เนื่องด้วยในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน นะสองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมา ในเวลาช่วงสองทุ่มนี่ครูบาก็อาเจียนมาก นะพออาเจียนมาก ญาติโยมกับพระอุปถากก็เลยนำมาส่งโรงพยาบาล นะ ญาติโยมและพระอุปถากก็นำมาส่งโรงพยาบาล แล้วก็ไม่เป็นไร แล้วก็ เข้ารับการรักษาตอนนี้ก็รักษาอยู่โรงพยาบาลพิษณุเวชอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ก็ต้องขออนุโมทนากับ ญาติโยมทุกคนทุกท่าน นะที่ ได้ร่วมเป็นห่วง ตลอดจนคณะศิษยานุศิษย์ทุกคนทุกท่านครูบาอาจารย์ทุกรูป ที่ได้เป็นห่วง ที่ได้แสดงความห่วงใยกันมา ก็ต้องขออนุโมทนา และเนื่องด้วยวันนี้ก็เป็นวันพระ นะเป็นวันธรรมสวนะเป็นวันพระ เป็นวันสำคัญของเราชาวพุทธ นะก็จะได้ร่วมกัน นะสวดมนต์ ประกาศรัตนปริตรเจริญอริยมรรคสัมมาปฏิบัติ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ญาติโยมทั้งหลายที่เข้ามารับชมครูบาอยู่ทางบ้านก็เปิดฟังเป็นสิริมงคลได้ หากท่านใดไม่ได้มีบทประกาศรัตนปริตรก็เปิดฟัง เป็นสิริมงคลน้อมจิตตาม น้อมใจตามแล้วก็โมทนาก็เป็นบุญเป็นกุศลแก่เราท่านทั้งหลายเดี๋ยวนั่งอยู่นั้น ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระบาท ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้ากับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง แม้วาระที่สองข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้า กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริงแม้วาระที่สามข้าพเจ้าขอระลึกถึงพระพุทธเจ้ากับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า โทษอันใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงละเมิดในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขออำนาจแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงอดโทษจงอภัยแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดข้าพเจ้าจะระมัดระวังสำรวมในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ต่อไป ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลกระแสการสวดประกาศรัตนปริตรของข้าพเจ้าในเวลานี้ให้รับรู้ถึงเทพมหาราชทั้งสี่พร้อมทั้งยักษ์ครุฑคนธรรพ์กุมภัณฑ์นาคและเทวดาทั้งหลายที่ปกปักรักษาประเทศไทยทั้งหมดที่ปกปักรักษาเมืองพิษณุโลกสองแควทั้งหมดจงร่วมกันกระทำพระปริตรพร้อมกับข้าพเจ้า บัดนี้ข้าพเจ้าจะสวดประกาศรัตนปริตรที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐได้บัญญัติไว้ขอเทวดาทั้งหลายจงรับเอาอาชญาแห่งพระปริตรนี้กระทำความเป็นสวัสดิมงคลให้เกิดขึ้นเพื่อคุ้มครองป้องกันรักษาพระราชาผู้เป็นเจ้าแห่งนรชนพร้อมด้วยราชสมบัติ เทวดาทั้งหลายในในแสนโลกธาตุในแสนโกฏจักรวาล ยอมรับเอาอาชญาแห่งพระปริตรเพื่อกำจัดภัยทั้งสามประการอันเกิดจากโรคภัยอมนุษย์เบียดเบียนและการดำรงชีพที่ฝืดเคืองพระปริตรนั้นคือรัตนปริตร ชาวทิพย์ทั้งหลายเหล่าใดสถิตอยู่ภาคพื้นดินหรือสถิตอยู่ในอากาศซึ่งรวมกันในที่แห่งนี้ ขอชาวทิพย์ทั้งหมดจงทำใจให้เบิกบานรับฟังถ้อยคำที่พระพุทธเจ้าตรัสโดยเคารพเถิดเพราะฉะนั้นชาวทิพย์ทั้งหมดจงตั้งใจฟังจงมีเมตตาจิตในมนุษย์มนุษย์เหล่าใดทำการอุทิศบุญให้ทั้งกลางวันและกลางคืนด้วยเหตุนั้นเหล่าชาวทิพย์จงอย่าประมาทในการช่วยเหลือรักษามนุษย์เหล่านั้น ทรัพย์เครื่องปลื้มใจอย่างใดอย่างหนึ่งในโลกนี้หรือโลกอื่น หรือรัตนะ อันปราณีตในสวรรค์ทรัพย์เครื่องปลื้มใจและรัตนะอันนั้นที่เสมอด้วยพระตถาคตไม่มีข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้าด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระศากยมุนีผู้มีพระหฤทัยตั้งมั่นทรงบรรลุธรรมใดอันสิ้นกิเลสปราศจากราคะเป็นอมตะปาณีต สิ่งใดๆที่เสมอด้วยพระธรรมนั้นไม่มี ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรมด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดทรงสรรเสริญสมาธิใดว่าเป็นธรรมสะอาดปราชญ์ทั้งหลายกล่าวสมาธิอันใดว่าให้ผลโดยลำดับสมาธิอื่นที่เสมอด้วยสมาธิอันนั้นไม่มีข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรมด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสาวกของพระสุคตเจ้าผู้เป็นพระอริยบุคคลแปดจำพวกแบ่งเป็นสี่คู่อันสัตบุรุษทั้งหลายสรรเสริญแล้ว ท่านเหล่านั้นเป็นผู้ควรแก่ทักษิณาทาน ทานทั้งหลายที่เขาถวายในพระอริยบุคคลเหล่านั้นย่อมมีผลมากข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระอรหันต์เหล่าใดมีใจตั้งมั่นดีแล้ว ในศาสนาของพระพุทธโคดมเป็นผู้ปราศจากความอาลัยพระอรหันต์เหล่านั้นถึงพระอรหันต์ที่ควรถึงอย่างเข้าสู่พระนิพพานดับกิเลสได้แล้วเสวยผลอยู่ ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคล จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เสาหลักใหญ่ที่ฝังดินดีแล้วไม่หวั่นไหวจากพายุทั้งสี่ทิศฉันใดบุคคลเหล่าใดได้เห็นอริยสัจสี่พระตถาคตเรียกผู้นั้นว่าเป็นสัตตบุรุษผู้ไม่หวั่นไหวด้วยโลกธรรมฉันนั้นข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระโสดาบันเหล่าใดรู้แจ้งอริยสัจสี่ ที่พระศาสดาผู้มีปัญญาลึกซึ้ง ทรงแสดงไว้ดีแล้วถึงแม้ว่าพระโสดาบันเหล่านั้นจะเป็นผู้ประมาทอย่างแรงกล้าก็ไม่บังเกิดในชาติที่แปดข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวความเห็นผิดในกายสักกายทิฏฐิ ความสงสัยในพระนิพพานวิจิกิจฉาความถือผิดอย่างงมงายศีลปตปามาสอย่างใดอย่างหนึ่งมีอยู่สังโยชน์ธรรมเหล่านั้นย่อมเป็นอันพระโสดาบันละได้แล้วพร้อมด้วยปัญญาอันเห็นแจ้งทีเดียวอันหนึ่งพระโสดาบันเหล่านั้นเป็นผู้พ้นจากอบายทั้งสี่ไม่กระทำอภิฐานหกแน่ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวถึงแม้ว่าพระโสดาบัน นั้นยังทำบาปกรรมทางกายวาจาหรือใจอยู่บ้างเพราะความพลาดพลั้ง ท่านก็ไม่อาจจะปกปิดบาปกรรมนั้นไว้พระพุทธเจ้าตรัสความที่พระโสดาบันผู้เห็นพระนิพพานแล้วไม่อาจปกปิดบาปกรรมนั้นได้ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพุ่มไม้งามในป่าที่ผลิยอดอ่อนสะพรั่งในช่วงเดือนแรกของฤดูร้อนฉันใดพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงธรรมอันประเสริฐเพื่อให้ถึงพระนิพพานเพื่อประโยชน์อย่างยิ่งแก่สัตว์ทั้งหลายก็อุปมาเหมือนความเจริญงอกงามแห่งปัญญาฉันนั้นข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้าด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐทรงรู้ธรรมอันประเสริฐประทานธรรมอันประเสริฐทรงนำมาซึ่งธรรมอันประเสริฐทรงเป็นผู้ยอดเยี่ยมได้ทรงแสดงธรรมอันประเสริฐข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้าด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวกรรมเก่าของพระอรหันต์เหล่าใดสิ้นแล้วกรรมนำเกิดภพใหม่ย่อมไม่มีพระอรหันต์เหล่าใดมีจิตอันหน่ายแล้วในภพต่อไปพระอรหันต์เหล่านั้นมีพืชสิ้นแล้วมีความพอใจงอกไม่ได้แล้วเป็นผู้มีปัญญาย่อมปรินิพพานดับสนิทเหมือนดวงประทีปฉันนั้นข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวชาวทิพย์เหล่าใด สถิตอยู่ในภาคพื้นดินหรือเราใดสถิตอยู่ในอากาศ ซึ่งรวมกันในที่แห่งนี้ขอพวกเราจงร่วมกันนอบน้อมพระพุทธเจ้าขอพวกเราจงร่วมกันนอบน้อมพระธรรมขอพวกเราจงร่วมกันนอบน้อมพระสงฆ์ผู้อันเทวดาและมนุษย์บูชากันมาแล้วขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรัพย์เครื่องปลื้มใจอย่างใดอย่างหนึ่งในโลกนี้หรือโลกอื่นหรือรัตนะใดอันประณีตในสวรรค์ทรัพย์เครื่องปลื้มใจและและรัตนะอันนั้นที่จะเสมอด้วยพระตถาคตไม่มีข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้าด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระศากยมุนีผู้มีพระหฤทัยตั้งมั่นทรงบรรลุธรรมใดอันสิ้นกิเลสปราศจากราคะเป็นอมตะธรรมประณีตสิ่งใดๆที่เสมอด้วยพระธรรมนั้นไม่มีข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรมด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดทรงสรรเสริญสมาธิอันใดว่าเป็นธรรมสะอาดปราชญ์ทั้งหลายกล่าวสมาธิอันใดว่าให้ผลโดยลำดับสมาธิอื่นที่เสมอด้วยสมาธิอันนั้นไม่มีข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรมด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสาวกของพระสุคตเจ้าผู้เป็นพระอริยบุคคลแปดจำพวกแบ่งเป็นสี่คู่อันสัตบุรุษทั้งหลายสรรเสริญแล้วท่านเหล่านั้นเป็นผู้ควรแก่ทักษิณาทานทานทั้งหลายที่เขาถวายในพระอริยบุคคลเหล่านั้นย่อมมีผลมากข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระอรหันต์เหล่าใดมีใจตั้งมั่นดีแล้วในศาสนาของพระพุทธโคดมเป็นผู้ปราศจากความอาลัยพระอรหันต์เหล่านั้นถึงพระอรหันต์ที่ควรถึงอย่างเข้าสู่พระนิพพานดับกิเลสได้แล้วเสวยผลอยู่ ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเสาหลักใหญ่ที่ฝังดินดีแล้วไม่หวั่นไหวด้วยพายุจากสี่ทิศฉันใด บุคคลเหล่าใดได้เห็นอริยสัจสี่พระตถาคตเรียกผู้นั้นว่าเป็นสัตบุรุษผู้ไม่หวั่นไหวด้วยโลกธรรมฉันนั้นข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระโสดาบันผู้รู้เหล่าใดรู้แจ้งอริยสัจสี่ที่พระศาสดาผู้มีปัญญาลึกซึ้งทรงแสดงไว้ดีแล้วถึงแม้ว่าพระโสดาบันเหล่านั้นจะเป็นผู้ประมาทอย่างแรงกล้าก็ไม่บังเกิดในชาติที่แปด ข้อนี้เป็นวรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคล จงมีแด่ยังไม่ต้อง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวความเห็นผิดในกายสักกายทิฏฐิความสงสัยในพระนิพพานวิจิกิจฉา ความถือผิดอย่างงมงายศีลพตปรามาสอย่างใดอย่างหนึ่งมีอยู่ สังโยชน์ธรรมเหล่านั้นย่อมเป็นธรรมอันพระโสดาบันละได้แล้วพร้อมด้วยปัญญาอันเห็นแจ้งทีเดียวอันหนึ่งพระโสดาบันเหล่านั้นเป็นผู้พ้นแล้วจากอบายทั้งสี่ ไม่กระทำอภิฐานหกแน่ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวถึงแม้ว่าพระโสดาบันนั้น ยังกระทำบาปกรรมทางกายวาจา หรือใจอยู่บ้างเพราะความพลาดพลั้ง ก็ท่านก็ไม่อาจจะปกปิดบาปกรรมนั้นไว้ พระพุทธเจ้าตรัสความที่พระโสดาบันผู้เห็นพระนิพพานแล้วไม่อาจปกปิดบาปกรรมนั้นได้ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพุ่มไม้งามที่ในป่าที่ผลิยอดอ่อนสะพรั่งในช่วงเดือนแรกของฤดูร้อนฉันใดพระผู้มีพระภาคเจ้าได้แสดงธรรมอันประเสริฐเพื่อให้ถึงพระนิพพานเพื่อประโยชน์อย่างยิ่งแก่สัตว์ทั้งหลายก็อุปมาเหมือนความเจริญงอกงามแห่งปัญญาฉันนั้นข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้าด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐทรงรู้ธรรมอันประเสริฐประทานธรรมอันประเสริฐทรงนำมาซึ่งธรรมอันประเสริฐทรงเป็นผู้ยอดเยี่ยมได้ทรงแสดงธรรมอันประเสริฐข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้าด้วยสัจจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวกรรมเก่าของพระอรหันต์เหล่าใดสิ้นแล้วกรรมนำเกิดภพใหม่ย่อมไม่มีพระอรหันต์เหล่าใดมีจิตใจหน่ายแล้วในภพต่อไปพระอรหันต์เหล่านั้นมีพืชสิ้นแล้วมีความพอใจงอกไม่ได้แล้วเป็นผู้มีปัญญาย่อมปรินิพพานดับสนิทเหมือนดวงประทีปฉันนั้นข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจะวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวชาวทิพย์ทั้งหลายเหล่าใดสถิตอยู่ภาคพื้นดินหรือเหล่าใดสถิตอยู่ในอากาศซึ่งรวมกันในที่แห่งนี้ขอพวกเราจงร่วมกันนอบน้อมพระพุทธเจ้าขอพวกเราจงร่วมกันนอบน้อมพระธรรมขอพวกเราจงร่วมกันนอบน้อมพระสงฆ์อันเทวดาและมนุษย์บูชากันมาแล้วขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ด้วยผลแห่งสัมมาปฏิบัติและบุญความดีที่อาตมาภาพครูบาทรงธรรมได้ทำมาก็ขอน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้า พร้อมด้วยสมเด็จพระพันปีและพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีและขอผลบุญแห่งความดีที่ครูบาได้ทำมาดีแล้วจงสำเร็จแก่กัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านขอจงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตทั้งทางโลกและทางธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปให้ถึงพระนิพพานในที่สุดดังท่านทั้งหลายปรารถนาทุกประการเทอญ ปิดเลย